ขอให้คลิปเนี้ยคนที่เขาเพิ่งอกหักได้ฟัง เพิ่งเลิกกับแฟนนะ ถ้าตอนนี้หัวแกกำลังจะเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นภาพดำๆ หรือกำลังจะแบบว่าโพสต์ข้อความยาวๆ หาผู้ชายว่ากลับมาเถอะฉันรักเธอฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอฉันผิดตรงไหนอะไรยังไง หรือแกกำลังจะแบบว่าโพสต์ข้อความเศร้าๆว่าแบบฉันก็แค่คนอกหักคนหนึ่ง บอกเลยว่าหยุด ผู้หญิงอย่างเราอย่าแสดงให้ผู้ชายรู้ว่าเป็นผู้หญิงประเภทขาดผู้ชายไม่ได้ อย่าทำให้เขารู้ว่าเรารักเขามากที่สุดแล้วชีวิตเนี้ยมีแค่เขามันก็ไม่ต่างจากของตายปะวะมึง การกระทำเนี้ยไม่ได้เรียกร้องความสงสารให้เขากลับมา การกระทำเนี้ยบ่งบอกชัดเจนว่า กูคิดถูกแล้วที่กูทิ้งมึง ผู้หญิงอย่างมึงอะ ไม่มีใครเอาอะไม่มีใครอยากได้อะน่าสมเพชอะแก get ปะแต่กลับกันนะ คนคนนึงบอกเลิกแก สิ่งที่เขาคิดคืออะไร เขาคิดว่าการกระทำเนี้ยจะต้องเกิดขึ้น แกจะต้องอ้อนวอนเขา แกจะต้องรักเขา แกจะต้องขอให้เขาอยู่ ซึ่งมันอยู่ในความคิดเขาอยู่แล้ว ซึ่งพอมันอยู่ในความคิดเขาใช่ปะเขาก็จะเตรียมตัวรับมือแบบนี้ได้อยู่แล้วอะแต่กลับกันนะเว้ย ถ้าแกทำตัวชิลๆ แกไม่ต้องประชดประชันเหี้ยอะไรเขารู้ว่าข้างในอะเจ็บปวดอยู่ แต่แกทำตัวชิลๆ เช่น ไม่ต้องเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ ก็ทำตัวไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยปกติทำตัวแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ต้องเทคหาเขาอะว่าฉันอยู่ไม่ได้ไม่อยู่เฉยๆเงียบๆไปเลย แบบเนี้ยเขาจะงงเขาจะคิดว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ สรุปแม่งรักกูจริงป่าวะทำไมแม่งอยู่ได้ ฝ่ายที่ร้อนรนอะจะไม่ใช่เราแหละ แต่ว่าจะเป็นเขา เขาจะกลับมาไม่กลับมาไม่รู้ แต่ว่านี่คือศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงเว้ย แกมีลูกสาวแกจะสอนลูกสาวแกว่ายังไง ลูกวิ่งตามผู้ชายเลยลูกเอาให้เต็มที่ชีวิตนี้มีแต่หำเดียวเท่านั้นอย่างเงี้ยเหรอ หรือแกจะสอนลูกว่าอย่าวิ่งไล่ตามผู้ชายคนไหนในชีวิตถึงบอกแกไงว่า สิ่งเดียวที่ฉันอนุญาตให้แกวิ่งไล่คือเงินกับความฝันเท่านั้น จงเป็นผู้หญิงที่มีศักดิ์ศรี จงคิดว่าตัวเองมีของสวยๆแบบกูเนี่ยนะ มึงคิดว่าสวยๆแบบกูจะง้อมึงใช่ปะไม่ เพราะฉะนั้นนะสาวๆทำให้เขารู้ว่านี่คือการกระทำที่ผิดที่สุดในชีวิตเขา ส่วนเสื้อที่ใส่ตอนนี้เผื่อมีคนถามเป็นเสื้อของ Jane Celebrity Style นะจ๊ะ แปะให้แล้ว เสื้อสวยมาก